จะลงทันความชั่ว
ไปซะ จงมอดไหม
อัปเกรด
ดอกไม้ไฟ
เลยเนี่ย เปลวเพลิง
อายุทมินเอ๋ย
จงลืมตา นักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
ลุยแล้วนะโอลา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  ข้าจะส่งไปยมโลก
จงเริงระบำปิดท้าย อย่างงดงาม จงมอดไหม สำเร็จ เลือดของฉันร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู
เปลวเพลิง แห่ง
พังไปซะอย่า เฮ้ย มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะขอบอก
อัปเกรด พลาดเลยเนี่ย
เขตศักดิ์สิทธิ์ ลุย
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
เจอตัวแล้ว
เกรด พลาดเลยเนี่ย
เสร็จข้าละ ไม่นะ กลุ่มกางเขนศักดิ์สิทธิ์ ลุย แหวงดาบฟาดฟันล้ม
เปลวเพลิง
จงมอดไหม
แห่ง
3 4
อัปเกรด
ความโกรธ
พลาดเลย
ไปซะไม่นะ
ดอกไม้ไฟเริงระบำ เย้